ชาวบ้านตำบลในเมือง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ได้ช่วยกันจับจระเข้ที่พบอยู่ในสระบัว ซึ่งนับเป็นตัวที่ 7 ที่จับได้ หลังหลุดออกมาจากฟาร์มจระเข้ นายสังวร รอบุญ เจ้าของนาบัวบอกว่า ขณะกำลังเตรียมดินเพื่อที่จะหว่านเมล็ดข้าว เห็นรอยคลานของจระเข้ขึ้นมาจากสระน้ำด้านข้างเป็นทางยาว จึงมั่นใจว่าจระเข้น่าจะอยู่ในสระบัว จึงได้สูบน้ำออกจากสระจนแห้ง ก่อนที่จะพบตัวจระเข้นอนอยู่ในกอบัวด้านล่าง จากนั้นจึงได้ช่วยกันจับขึ้นมา โดยนายไกรจักร อัมพวัน ผู้ดูแลฟาร์มจระเข้ได้มอบเงินรางวัลจำนวน 5,000 บาทแก่นายสังวร เนื่องจากเป็นคนแจ้งเบาะแสจนสามารถตามจับจระเข้ได้ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังคงต้องแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังอันตราย ห้ามลงเก็บบัวหรือหาปลาบริเวณนี้ก่อน เพื่อความปลอดภัย เนื่องจากยังไม่มั่นใจว่ายังมีจระเข้หลงเหลืออีกหรือไม่ ถึงแม้ว่าจะจับได้เป็นตัวที่ 7 แล้วก็ตาม